สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นในเรื่องของความต่อเนื่องนะครับของตำแหน่ง เอ็ม วี พี ที่มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดทางด้านของชาคีล โอนิลครับได้ให้สัมภาษณ์นะครับในรายการใน ที เอ็น ที นะครับซึ่งเขาเป็นพิธีกรนะครับและมันไม่เพียงเท่านั้นครับเขาก็ได้มีการต่อสายไปหานิโคลาโยกิชซึ่งหลังจากที่โยกิชรู้ว่าเจ้าตัวได้เป็น เอ็ม วี พี นะครับแชคก็ต่อสายไปพูดคุยในรายการสดๆทันทีเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมีประเด็นนะครับประเด็นหนึ่งที่แชคเขาได้พูดต่อหน้าโยกิชเลยครับซึ่งแชคเขาบอกว่าโยกิชผมขอแสดงความยินดีกับคุณนะครับคุณคือยอดผู้เล่นคุณคือ big man ที่ดีที่สุดในลีกนี้อย่างแท้จริงเลยแต่ตัวของผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการที่คุณได้ เอ็ม วี พี ส่วนตัวผมคิดแล้วว่าทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์นะครับซึ่งเป็นการจ่ายจากโอคลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์เนี่ยสมควรจะได้รับ เอ็ม วี พี มากกว่าคุณนะครับซึ่งแชคก็ได้บอกประโยคนี้และแชคก็ได้บอกเพิ่มเติมบอกว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ดูหมิ่นนะครับหรือไม่ได้แสดงเออไม่เป็นการแสดงความเคารพต่อนิโคลาโยกิชเพียงแต่เขาบอกว่ามันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของเขานะครับซึ่งคิดว่าเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยควรได้เป็น เอ็ม วี พี แชคเหตุผลเพิ่มเติมครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับแชคบอกว่าเพราะว่าทางด้านของเอ่อทันเดอร์เนี่ยสถิติดีที่สุดในสายตะวันตกนะครับแล้วก็รวมถึงทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับทำเกิน สามสิบ แต้มเนี่ยไปถึงประมาณ สี่สิบห้าสิบ ครั้งเลยนะครับซึ่งโชว์ฟอร์มดีมากนะครับซึ่งก่อนหน้านี้แชคก็บอกว่าในฤดูกาลนี้คือไม่มีใครคาดคิดเลยครับว่าทางด้านของทันเดอร์เนี่ยจะสามารถทำสถิติได้ดีที่สุดนะครับเป็นทีมอันดับที่หนึ่งของสายตะวันตกได้ถึงขนาดนี้นะครับแชคจึงบอกว่าทางด้านของเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์เนี่ยควรจะได้เครดิตนี้ไปและเขาคิดว่าก็สมควรจะเป็น เอ็ม วี พี นะครับซึ่งแน่นอนว่าพอนะครับก็คุยกันสดๆกับโยกิชและแชคก็ถามว่าคุณคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะครับโยกิชเขาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยคือไม่ได้ตัดสินคนนะครับไม่ได้ตัดสินอะไรเลยเขาคิดบอกว่ามันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของแชคนะครับเพราะว่าโยกิชบอกว่าทุกๆคนมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับแชคก็มีความคิดของเขานะครับรวมถึงโยกิชยังบอกเลยครับบอกว่าตัวของเขายังคิดเลยครับว่ามันมีอีกหลายคนที่สมควรจะได้รับรางวัล เอ็ม วี พี นี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเขาอาจจะเป็นคนอื่นๆนะครับอาจจะเป็นเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์หรือทางด้านของลูก้าดอนซิชซึ่งเป็นแคนดิเดตอีกคนก็ได้โยกิชได้บอกเพิ่มเติมครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยหลายต่อหลายคนนะครับควรจะได้รับรางวัล เอ็ม วี พี นี้นะครับมากกว่าเขาเสียด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็เป็นคำพูดที่ค่อนข้างถ่อมตนเลยนะครับก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี อีกปีหนึ่งนะครับกับอีกหนึ่งข่าวครับในวันนี้ก็คือเป็นข่าวของด้านทีม Phoenix Suns นะครับซึ่งส่อแววแตกแน่นอนแล้วนะครับเพราะตอนนี้ทางด้านของทีมเนี่ยได้มีการไล่นะครับโค้ชแฟรงค์โวเกิลโค้ชที่คุมทีม Phoenix Suns ในปีนี้ออกไปนะครับซึ่งจะว่าไปนี่แฟรงค์โวเกิลทำทีมถือว่าค่อนข้างดีครับชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สามสิบสามนะครับสถิติถือว่าโอเคเพียงแต่ว่าในรอบเพลย์ออฟเนี่ยมันโชว์ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับสุดท้ายครับทีมก็ได้ไล่ทางด้านของแฟรงค์โวเกิลออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละครับแล้วเดี๋ยวก็กำลังรอหาโค้ชคนใหม่ขึ้นมาทำหน้าที่แทนไปแล้วครับรอดูครับว่าใครจะเป็นโค้ชคนใหม่ของ Phoenix Suns นะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ